นี้เป็นปลานิลราดพริก ช่ำๆนี่เลย อ่ะไปไปลุยเลยทำกันเลยไป เป็นปลานิลราดพริก นี่เลยปลานิลทอดแล้ว พริกแกงเผ็ดรวนให้หอม ปรุงรส รวนให้หอม ใบมะกรูดซอยใส่ลงไปหน่อย ปลาลง ดูหน้าตา งามมาก ไปเสิร์ฟเลย สวยงาม เรียบร้อย วันนี้ราดพริกแห้งๆ ไป เสิร์ฟเลย